ดีใจกับ ท่านดร.ลักษณ์วรกิจโภคาธรด้วยนะครับแล้วก็ทาง Exim Bank นะครับตอนนี้โดดเด่นมากเลยนะครับ Exim Bank นะครับกับเรื่องของคำว่าGreen Development Bank นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับท่านดร.ลักษณ์นะครับแล้วก็ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกสินเชื่อหรืออะไรต่างๆนะครับผลิตภัณฑ์การเงินต่างๆก็ธนาคารออมสินเลยนะครับ call center ก็1115นะครับธนาคารเพื่อสังคมนะครับธนาคารออมสินนะครับทิพยประกันภัยนะครับทิพดิจิตอลอินชัวรันส์นะครับ ต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านเป็นที่สุดเลยนะครับกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจากทุกๆช่องทางเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับมาแชร์ประสบการณ์กันในรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาได้นะครับกับผมนะฮะที่ช่วงออกอากาศก็บ่าย9 โมง <laughs> ยังติดบ่าย 2ถึงบ่าย 3 9 โมงถึง 10 โมงนะครับแล้วก็ฟังย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมก็หลังจากที่ได้จัดรายการเสร็จแล้วนะครับผมก็จะแชร์ลิงก์ของทางสถานีนะครับ1 2เราก็เอามาลงที่ YouTube Channel ช่อง BCC Channel FM 90.5 ของผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ3ผมก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ของผมนะครับที่มีอยู่2เว็บนะครับก็ www.bccommunication.net นะครับแล้วก็ www.bccchannel.net นะครับก็จะมีอีก2เว็บนะ2เว็บนะครับที่ช่วยโปรโมท เทปรายการย้อนหลังให้กับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับก็เลยอยากจะเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้สนับสนุนรายการนะครับว่า budget ที่ใช้ในการลงโฆษณาในรายการวิทยุคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาถือว่าคุ้มนะครับสำหรับผมแล้วผมช่วยนำมาลงในตอนที่ไลฟ์สดด้วยใช่ไหมครับมาขออนุญาตนำโลโก้มาลงแล้วก็ช่วยพูดข่าว PR ให้นะคะเสร็จแล้วเราก็ยังสามารถที่จะรับฟังสปอตโฆษณา โลโก้ของลูกค้าแล้วก็ได้มีการเผยแพร่ต่อที่ทางเว็บไซต์ www.bccommunication.net ของผมแล้วก็ bccchannel.net ของผมนะครับเสร็จแล้วถ้าในสกู๊ปข่าวก็ขอเป็นรถยนต์และพลังงานตามสกู๊ปข่าวใช่ไหมครับก็อาจจะนำมาเขียนลงต่อไปใช่ไหมครับก็มีช่องทางหลายๆช่องทางให้ติดตามรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาได้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมและป่าวุฒิขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับผม
พบกับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาพบกันทุกวันเสาร์ทาง Mitikhao FM 90.5 Smart Radio ขึ้นข่าวมหาชน Energy 90.5 พบกับป๋าวุฒิธีรพงศ์มิสเตอร์เฮาและทีมข่าวมืออาชีพขอขอบพระคุณนะคะ